มาออกแล้ว ขณะนี้ทุ่งลุยลายเป็นตัวนำ อิงลิชซองที่สอง ที่ป้ายซี อิงลิชซองผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ ทุ่งลุยลายที่สองต่อไปเป็นอองตวนและรักอรวรรณ ที่ป้ายสาม อิงลิชเป็นตัวนำ ทุ่งลุยลายที่สอง รักอรวรรณที่สาม ที่โค้งปลาย10ออกทางตรง อิงลิชสองยังคงเป็นตัวนำ รักอรวรรณที่สอง ขณะนี้ อิงลิชสองยังคงเป็นตัวนำ ทุ่งลุยลายที่สอง ที่ป้ายเก้า ที่ป้ายเก้า ทุ่งลุยลายเป็นตัวนำรักอรวรรณที่สอง